อารามหนึ่งตราตรึงในดวงจิต พระพงษ์มิตรเจ้าอธิการงานสืบสาน วิปัสสนากรรมฐานแต่พุทธกาล แก่นแท้งานพุทธศาสตร์เลื่องลือไกล แก้วพิกุลกระจายกลิ่นสุคนทั่ว รอบตนตัวมีไม้ดอกออกไสว ใครมาเยือนกราบไหว้พระรัตนตรัย ประทับใจใคร่มาอีกมิอาจลืม วัดปากคลอง (สะหรีจามเทวีวงศ์) ตั้งอยู่ในเนื้อที่ 6 ไร่ 2 งาน 88 ตารางวา ของตำบลสันทรายมหาวงศ์ อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ แต่เดิมเป็นวัดร้าง สันนิษฐานว่ามีการสร้างวัดในพื้นที่บริเวณนี้ ตั้งแต่สมัยพระแม่เจ้าจามเทวี ผู้ครองนครหริภุญชัย โดยในบริเวณชุมชนใกล้เคียง มีการขุดพบศิลาแลง พระพุทธรูป และโบราณวัตถุต่างๆ เป็นจำนวนมาก ในปีพุทธศักราช 2420 พระครูบาปัญญาน้อย ได้นำสามเณรจากวัดขัวมุง มาสร้างวัดปากคลองขึ้นใหม่
ต่อมาเจ้าน้อยมหาวงศ์ ณ เชียงใหม่ คหบดีแห่งบ้านสันทรายมหาวงศ์ พระราชปนัดดาของพระยาคำฟั่น ร่วมกับพระชายาเจ้าคำข่าย ณ เชียงใหม่
ร่วมด้วยศรัทธาประชาชน ได้ก่อสร้างพระวิหารวัดปากคลองขึ้น เพื่อใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญบุญกุศล และในสมัยพ่อขุนปัญญารักษา และพ่อกำนันติ๊บ ชัยจินดา ได้ทำการอุปัฏฐาก บูรณะปฏิสังขรณ์วัดปากคลองให้เจริญรุ่งเรืองมาตามลำดับ ปัจจุบันวัดปากคลองนอกจากเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจของพระสงฆ์ สามเณร และพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไปแล้ว ยังได้มีการจัดปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐานสี่ขึ้น โดยเจ้าอธิการพงษ์มิตร วิสุทธสีโล เจ้าคณะตำบลสันทราย และเจ้าอาวาสวัดปากคลองรูปปัจจุบัน พร้อมทั้งคณะเจ้าภาพผู้มีจิตศรัทธา วิทยากร และคณะศรัทธาวัดปากคลอง ได้พร้อมใจกันสละกำลังทรัพย์ กำลังสติปัญญา จัดสร้างกุฏิที่พักผู้ปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งศาลาปฏิบัติธรรม และปรับปรุงศาสนสถานต่างๆ ภายในวัดปากคลองแห่งนี้ เพื่อให้เกิดความสัปปายะเหมาะสมต่อการปฏิบัติธรรมยิ่งๆ ขึ้น
ต่อไปนี้ดิฉันขอแนะนำการใช้สถานที่ต่างๆในระหว่างการอยู่ปฏิบัติธรรม ห้องพักสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมก่อนนะคะ กุฏิสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมจะมีห้องน้ำอยู่ภายในห้อง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็น เช่น เครื่องทำน้ำอุ่น และสุขภัณฑ์ต่างๆ ภายในกุฏิ ที่พักจะมีเบาะนอน ผ้าปูที่นอน หมอน ผ้าห่ม หากผู้ปฏิบัติธรรมท่านใดต้องการผ้าห่มเพิ่มเติม สามารถขอได้นะคะ สำหรับกุญแจห้องพักนั้น จะมีให้ห้องละ1ดอก ขอให้ผู้ปฏิบัติธรรมที่พักห้องเดียวกัน เอื้อเฟื้อต่อกันในการใช้กุญแจด้วยนะคะ ทางทีมงานบุญของวัดปากคลอง จะเตรียมกระดาษทิชชู่ ถุงใส่ขยะ และอุปกรณ์ทำความสะอาดไว้ให้ บริเวณหน้าห้องเบอร์ 9 ห้องเบอร์ 9 นะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาความสะอาดภายในห้องพักของตนเอง ถุงขยะที่เต็มแล้วสามารถนำมาทิ้งในถังขยะส่วนกลาง ส่วนอุปกรณ์ทำความสะอาดเมื่อใช้เสร็จแล้ว ขอให้นำอุปกรณ์มาเก็บไว้ที่เดิม และเพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน ทางวัดปากคลอง ไม่อนุญาตให้นำบุคคลภายนอกเข้าพัก รวมทั้งไม่อนุญาตให้สับเปลี่ยนห้องพักเองโดยพละการ หากไม่ได้รับความสะดวกประการใด สามารถแจ้งปัญหาได้กับทีมงานบุญเจ้าหน้าที่และวิทยากรทุกท่าน ก่อนออกจากห้องพักนะคะ ขอความร่วมมือให้ตรวจสอบการใช้น้ำประปา และไฟฟ้า พัดลม แอร์ ขอความกรุณาปิดให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ส่วนศาลาปฏิบัติธรรม ทางทีมงานบุญของวัดปากคลอง จะวางอาสนะไว้ให้ทุกท่าน พร้อมทั้งติดชื่อและเลขประจำตัว ขอให้ทุกท่านนั่งประจำที่นั่งของตนเองเท่านั้น เมื่อเข้าห้องปฏิบัติธรรม และก่อนออกจากห้องปฏิบัติธรรม ขอให้กราบพระด้วยตนเองก่อนทุกครั้ง เพื่อแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัย และครูบาอาจารย์ด้านวิปัสสนากรรมฐานทุกๆพระองค์ และหลังการปฏิบัติธรรม ทุกวันตอนกลางคืน ก่อนกลับไปพักผ่อนที่ห้องพักของท่าน ขอให้ช่วยกันเก็บอาสนะรวมกันไว้ที่หลังห้องปฏิบัติธรรม เพื่อที่ทางเจ้าหน้าที่จะได้ทำความสะอาดพื้นศาลา เตรียมไว้สำหรับวันต่อไป สถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งนะคะ คือศาลาอู่ข้าวอู่น้ำ ทางทีมงานบุญของวัดปากคลองจะติดชื่อและเลขประจำตัวไว้ที่โต๊ะรับประทานอาหาร จึงขอให้ทุกท่านนั่งประจำที่โต๊ะของตนเอง ก่อนเข้าศาลาอู่ข้าวอู่น้ำ ขอให้ทุกท่านวัดอุณหภูมิร่างกายด้วยตนเอง และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา จนกระทั่งนั่งประจำที่ จึงจะสามารถถอดหน้ากากอนามัยออกได้ และเมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว หรือต้องการลุกออกจากที่นั่ง ขอให้สวมหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยก่อนทุกครั้ง ทางทีมงานบุญของวัดปากคลองจะจัดอาหารใส่ถาดหลุมในปริมาณที่เหมาะสม วางไว้บนโต๊ะของทุกท่าน หากท่านใดต้องการเติมอาหารก็สามารถแจ้งได้นะคะ เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ให้วางถาดหลุมไว้ที่โต๊ะของตนเองเช่นเดิม ทางเจ้าหน้าที่ผู้บริการจะนำไปเก็บและทำความสะอาดให้เอง อาหารที่ทางวัดจัดให้จะเป็นอาหารมังสวิรัติ หากท่านใดมีอาการแพ้อาหารประเภทถั่ว เห็ด หรือแพ้อาหารประเภทอื่นๆ ขอให้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบ เพื่อที่ทางวัดจะได้หลีกเลี่ยง และจัดอาหารประเภทอื่นให้โดยเฉพาะนะคะ
การดื่มน้ำปานะ ขอให้ดื่มน้ำปานะในช่วงเวลาที่ทางวิทยากรกำหนด และสามารถดื่มน้ำปานะได้ 3 เวลาคือ ในช่วงเช้ามืดตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาจนถึงเวลา 4 นาฬิกา 25 นาที ช่วงที่ 2 เป็นช่วงบ่าย คือตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีจนถึงเวลา 14 นาฬิกา 45 นาที และในช่วงค่ำตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีจนถึงเวลา 22 นาฬิกา สำหรับน้ำดื่มเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 จึงไม่อนุญาตให้นำขวดเปล่าของตนเองไปเติมน้ำในตู้กดน้ำเย็น แต่สามารถหยิบน้ำดื่มขวดใหม่ได้ตลอดเวลา ทั้งนี้ขอให้ดื่มน้ำจนหมดขวดก่อน นำไปทิ้ง และเมื่อหยิบน้ำดื่มขวดใหม่แล้ว ขอให้เขียนชื่อที่ขวดของตนเอง และเพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม ขอให้นำขวดเปล่าไปทิ้ง ที่จุดทิ้งขวดพลาสติก ในศาลาอู่ข้าวอู่น้ำ สำหรับมาตรการในการป้องกันโรคโควิด-19 ขอให้ทุกท่านใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา ตั้งแต่ออกจากห้องพัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระหว่างการปฏิบัติธรรม เนื่องจากเป็นการปฏิบัติธรรมแบบหมู่คณะ โดยทางทีมงานบุญของวัดปากคลอง จะจัดให้มีการตรวจโรคโควิด-19 ด้วยชุดตรวจ ATK จำนวน2ครั้ง คือในวันแรก ช่วงของการลงทะเบียน และในวันที่3ของการปฏิบัติธรรม ขอให้ทุกท่านฝากโทรศัพท์มือถือไว้กับเจ้าหน้าที่ทุกเครื่อง เพื่อจะได้มีเวลาอยู่กับตนเอง และไม่เป็นกังวลกับเรื่องราวภายนอก งดพูดงดคุย ระหว่างผู้ปฏิบัติธรรมด้วยกัน เพื่อผลที่ดีในการปฏิบัติธรรม หากมีปัญหาหรือต้องการความช่วยเหลืออื่นใด สามารถแจ้งวิทยากรและเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลา กิจกรรมระหว่างการปฏิบัติธรรมนั้น ในทุกวันเรามีการเจริญสติอย่างต่อเนื่อง คือการตามรู้อิริยาบถการเคลื่อนไหวของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจ ทั้งในรูปแบบและนอกรูปแบบ ตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกา จนถึงเวลาเข้านอน คือ 21:30 น.เป็นเวลาประมาณ 18 ชั่วโมงต่อวัน หากท่านใดปฏิบัติได้ ก็จะเกิดปัญญาเห็นแจ้ง และเข้าใจชีวิตของตนเอง ที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร กิจกรรมจึงประกอบด้วย กิจกรรมที่ 1 เป็นกิจกรรมในรูปแบบ คือการไหว้พระ สวดมนต์ รักษาศีล อาชีวัตถมกะศีล เดินจงกรม นั่งสมาธิ แผ่เมตตา การพิจารณากายและใจของตนเอง การรู้ตามการเคลื่อนไหว ตามความแนะนำของวิทยากร และการฟังพระธรรม กิจกรรมดังกล่าว มีการให้สัญญาณด้วยการเคาะระฆัง เคาะระฆัง 9 ครั้ง หมายถึงปลุกตื่นนอน เคาะ 7 ครั้ง เรียกปฏิบัติธรรม ตอนเช้าเวลา 8:30 น.ตอนกลางวันเวลา 12:30 น.และตอนเย็นเวลา 18 นาฬิกา เคาะระฆัง 5 ครั้ง หมายถึงการเรียกปฏิบัติธรรมในช่วงบ่าย คือเวลา 15:30 น. 2. กิจกรรมนอกรูปแบบ คือการพิจารณากายใจของตนเอง ขณะเคลื่อนไหวอิริยาบถใหญ่และอิริยาบถย่อย นอกเหนือจากคำแนะนำของวิทยากร ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอน และกิจกรรมทางศาสนา วัฒนธรรม และประเพณีท้องถิ่น จึงขอฝากทุกท่านให้ตั้งใจปฏิบัติธรรม และสิ่งที่ไม่ควรลืมระหว่างปฏิบัติธรรมนี้คือ 1. ตั้งใจเก็บวาจา เพราะการพูดเป็นหนทางให้สมาธิรั่วออกไปได้ง่ายที่สุด เร็วที่สุด และมากที่สุด ตลอดเวลาที่เข้าปฏิบัติธรรม ควรงดพูดกับผู้อื่นโดยเด็ดขาด นอกจากพูดกับครูบาอาจารย์และพี่เลี้ยงเท่านั้น หากจำเป็นต้องสอบถามกิจธุระกับเจ้าหน้าที่หรือผู้บริการ ก็ควรให้สั้นที่สุด และมีสติกำหนดรู้ตลอดเวลาที่พูด หรือ หากเลี่ยงไปใช้การเขียนแทนได้ก็จะดี ข้อ 2 ตั้งใจปฏิบัติช้าๆ การเคลื่อนไหวร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นอิริยาบถใหญ่หรืออิริยาบถย่อย จะต้องพยายามทำอย่างช้าๆ เหมือนคนป่วยหนัก เพื่อให้สติตามรู้ได้ทัน จนเกิดปัญญาเห็นแจ้งตามความเป็นจริง ข้อ 3 เรื่องของการตั้งใจรักษาศีล ศีลวิสุทธิคือความบริสุทธิ์แห่งศีล เป็นบาทฐานที่สำคัญยิ่งของการปฏิบัติธรรม เพราะจะช่วยให้เราเจริญกรรมฐานได้ด้วยจิตใจที่มั่นคง ไม่ต้องฟุ้งซ่านกังวลกับความรู้สึกผิดใดๆ เราคงแก้ไขความผิดพลาดในอดีตที่ผ่านไปแล้วไม่ได้ แต่เราสามารถรักษาศีล ในปัจจุบันให้บริสุทธิ์ได้ จึงควรระวังรักษาศีลให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ 4. ขอให้ตั้งใจผินหน้ามาฟังธรรม ทุกวันนี้โอกาสจะได้รับรสพระธรรม นับว่าหาได้ยากยิ่ง และโอกาสที่เรามีสติ มีสมาธิพร้อมเพรียง พอที่จะเข้าใจพระธรรมนั้นได้อย่างลึกซึ้ง ก็หายากยิ่งกว่า ฉะนั้นการฟังธรรมบรรยายในระหว่างเข้าปฏิบัติธรรม จึงเป็นโอกาสล้ำค่า ยิ่งไปกว่านั้น ธรรมบรรยายส่วนใหญ่จะเอื้อต่อการปฏิบัติธรรมในขณะนั้นหรือในวันต่อๆไป ข้อที่ 5 ขอให้ตั้งใจปฏิบัติธรรมเจริญสติ พึงใช้สติจดจ่อตามรู้กาย รู้ใจของตนเองให้ตรงตามความเป็นจริง ตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าจนหลับไปกับสติในตอนกลางคืน การเจริญสตินั้นต้องทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ควรให้ความสำคัญแค่การเดินจงกรมกับการนั่งสมาธิเท่านั้น เพราะหากเกียจคร้าน ขาดการตามรู้อิริยาบถย่อยแล้ว สมาธิที่เกิดจากการเดินจงกรมและนั่งสมาธิก็จะรั่วไหลออกไป การปฏิบัติธรรมจะไม่มีวันก้าวหน้าได้เลย ข้อ 6 ขอให้ตั้งใจดำริส่งอารมณ์แก่พระวิปัสสนาจารย์ การส่งอารมณ์เป็นโอกาสสำคัญที่ผู้ปฏิบัติธรรมจะได้สอบทานกับครูบาอาจารย์ ว่าการปฏิบัติของตนถูกต้องหรือไม่ และมีข้อบกพร่องใดที่ควรแก้ไข เพราะฉะนั้น พึงรายงานคือส่งอารมณ์ทุกอย่างตามความเป็นจริง อย่าปกปิด อย่ากลัวการตำหนิ แต่ก็ควรรายงานให้สั้นกระชับ แจ่มแจ้ง แล้วตั้งใจฟังและจดจำคำแนะนำต่อไป จึงขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จดังที่มุ่งหวังไว้ทุกประการนะคะ จากทีมงานบุญวัดปากคลองทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ